หลายคนใช้งาน iPhone และก็ iPad นะครับ ก็ยังไม่ทราบว่าเราสามารถใช้ อุปกรณ์หนึ่งควบคุมอีกอุปกรณ์หนึ่งที่ใช้ในส่วนของ ตัว iCloud เดียวกันได้นะครับ นี่ครับเราใช้ iPhone ควบคุมตัว iPad นะครับ ตัวนี้ iPhone 16 Series นะครับ แล้วก็ iPad Gen 11 นะครับ เราใช้ในส่วนของการควบคุมเพื่อลองดูตัวอย่างก่อนนะครับ เราจะเปิดศูนย์ควบคุมของ iPad จาก iPhone นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถควบคุมได้จาก iPhone นะครับ บางครั้งเราไม่สะดวกที่จะเอามือไป ปัดสไลด์ที่ศูนย์ควบคุมนะครับ แล้วก็อื่นๆก็มีให้เลือกเยอะนะครับ ที่เป็นพื้นฐานทั่วไปนะครับ นี่ครับส่วนการแจ้งเตือนนะครับ ตอนนี้ไม่มีข้อความแจ้งเตือนนะครับ กับหน้าจอโฮมนะครับ นะครับสะดวกดีนะครับ วิธีการก็คือให้เราไปที่ Setting หรือว่าการตั้งค่าใน iPhone นะครับ จากนั้นเลือกในส่วนของการช่วยการเข้าถึงนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ เลือกในส่วนของการควบคุมอุปกรณ์ใกล้เคียงนะครับ ควบคุมอุปกรณ์ใกล้เคียงเลือกตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นเครื่องที่ใช้ iCloud เดียวกันนะครับ ตอนนี้มี 2 เครื่องเราเลือก iPad A16 นะครับ เราก็จะขึ้นแจ้งเตือนนะครับ ที่ตัว iPad เช่นเดียวกันนะครับ ว่ามีการควบคุม เราก็สามารถใช้งานได้แล้วนะครับ สะดวกดีนะครับ อาจจะไม่ได้เต็มรูปแบบแต่ก็ช่วย สะดวกในบางโอกาสได้นะครับ